สวัสดีครับผมก็ เหมือนเดิมครับ เปิดซองการ์ดโอเดงย่านะวันนี้ก็ปกติจะได้มาเป็นห่อห่อละแปดซองใช่ไหม วันนี้เหมือนพนักงานเขาแกะขายไปสามซองมันเหลืออยู่ห้าซองก็เลยเอามาหมดเลย ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นว่าไอ้สามซองอ่ะที่ออกไปอ่ะอย่าให้ไอ้ตัวการ์ดฟลอยด์มันออกไปก่อนนะฮะ SR ฮะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าไอ้ห้าใบอันเนี้ยมันมีเปอร์เซ็นต์ที่ว่าห้าซองแล้วจะไม่ได้ไอ้การ์ดพิเศษเลยนะครับมีเปอร์เซ็นต์อยู่เพราะว่าสามขายไปแล้วสามซองก็เดี๋ยวมาดูกันแหละลุยเลยแล้วกันเห็นตอนนี้ก็เริ่มมีวางขายแล้วนะทั่วๆไปคนก็หาซื้อกันได้ง่ายขึ้นละ เห็นบางเจ้าเขาได้บางบางสาขามาเป็นกล่องเลยนะเห็นเขาลงรูปกันอยู่ก็ลองหาดูแล้วก็ไอ้ตัว ssr ก็เห็นออกกันมาเยอะแล้วนะครับ โอเค มา มาลุ้นกันห้าซองนี้จะรอดไม่รอด อ้าวซองแรกก็ได้วิบวับอ่ะรอดตายแล้วอย่างเงี้ย เออว่าสามซองแรกที่ยังไม่ได้ได้อะไรไป อ๋อใบนี้นี่เห็นเขาโชว์กันอยู่ยังอยากได้อยู่พอดีเลย นี่นะครับ ได้มาสองใบอ่าใบนี้ก็ยังไม่มีโกหัง นี่อันนี้ได้การ์ดวิบวับอ่า SR นะครับ ใบแรก โอเค ที่พะวงก็คือพะวงว่าไอ้สามซองที่พนักงานขายไปก่อนมันออกไปแล้วไงเพราะว่าปกติเนี่ยในแปดซองในหนึ่งห่อมันจะมีแน่ๆหนึ่งใบที่เท่าที่ผมซื้อมานะ อ่านี่การใบนี้ยังไม่มีนี่โกคูกับฟรีเซอร์ อันนี้รู้สึกเป็นรูปจากปกการ์ตูนอ๋อเล่มหนึ่งด้วยนะรวมเล่มอ่ะเป็นปกรูปนี้เลย โอเคเหลืออีกสามซอง แล้วก็ไอตัวไอที่บอกไปนะไอตัวไอเนี่ย ssr ออกไปหลายใบแล้วนะเห็นมีที่ ภาคใต้อ่ะ สองจังหวัดแล้วมั้ง อ๋อนี่สามสาม แล้วก็เห็นมีก็มาเอาการ์ดมาขายกันละอ่าเป็นชุดมั่งสามสิบใบห้าสิบใบเก้าสิบใบเฉลี่ยเห็นใบธรรมดาไอใบไอคอมมอนก็ขายกันประมาณสิบบาทนะ เยอะแยะเลยอ่ะก็ซื้อก็อ่ะอ๋อได้เลยซ้ำมาละ แล้วก็ซองสุดท้ายก็ถือว่าโอเคนะก็ประหยัดไปสามซอง <laughs> อ่าอันนี้ยังไม่มี อ่าสองใบนี้ยังไม่มีเลยเออก็ได้การ์ดที่ไม่ซ้ำกับที่ที่ซื้อมาแล้วด้วยก็นี่เป็นครั้งที่สี่นะที่ผมไปได้มาก็เปิดไปเต็มห่อเลยสามห่อแล้วก็อันนี้วันนี้ได้มาแค่ห้าซองนะฮะ ก็ได้นี่ไอตัวตัวนี้ เป็น SR มาหนึ่งใบ ก็ถือว่าโอเคโชคดี นี่ก็รอสั่งออนไลน์ ถ้าเข้าไปทางเว็บ เซเว่น อีเลฟเว่น จะมีสั่งออนไลน์ได้นะครับผม ก็สั่งเป็นเคสมาก็ได้ถ้าใครสะสมมานะ แล้วก็ผมค่อนข้างเชื่อมั่นว่าระยะยาวเนี่ยเดี๋ยวของออกมาเต็มๆอ่ะราคาการ์ดราคาการ์ดจะลงอ่าเพราะว่าปริมาณมันมีเยอะอย่างที่บอกไปแล้วว่ามันจะมีการ์ดออกมาในตลาดทั้งหมดเนี่ยแปดแสนใบ แล้วก็ในแปดแสนใบจะมีการ์ดพิเศษคือการ์ดฟอยล์เนี่ยอย่างต่ำขึ้นไป ห้าหมื่นใบก็ถือว่าเยอะนะฮะ แต่ไอตัว ssr มันมีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบใบอะเนาะมันก็น่าจะมีมูลค่าอยู่แหละ แล้วเขาบอกมันมีการ์ด error มีอะไรด้วยนะครับ ก็ลองลองลองดูกันละกัน พิมพ์ซ้อนบ้างนะฮะ แล้วก็มีรอยว่าเวลาเขาซีลถุงอ่ะ ปรากฏว่าการ์ดมันอยู่ตรงไอ้รอยถุงนี้ใช่ไหมก็จะมีรอยอยู่ตรงข้างล่างด้านบนด้านบนของการ์ดนะฮะก็ก็ลองดูกัน เห็นคนรับซื้อกันอยู่นะ ก็สะสมกันด้วยความสนุกสนานแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ก็คือหาซื้อให้ได้ก่อนคาดว่าพรุ่งนี้เนี่ย วันที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นวันวางขายอย่างเป็นทางการมันน่าจะมีวางขายเยอะขึ้นนะ ลองเข้าไปดูตามสาขาแล้วกันนะครับ โอเคครับ เราเจอกันครั้งหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมมาโชว์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีคลิปลองเข้าไปดูกันเด้อ